เดี๋ยวครับเสี่ยวุฒิ
สวัสดีครับ
อ่าอ่านพ่อใหญ่มาหยังก็บ่เนี่ย
มาเบิ่งรถแล้วรถมันโหลด
<laughs> มันเป็นอย่างนี้
รถมันห่างครับวะ
เออเว้า
ครับผม
ประวัติให้ฟังเนี่ยไปจังได๋ไปไหนรถก็ว่าลงฮอดภาคใต้พุ่น
มันก็ไปภาคใต้ไปขุดหินครับ
เออ
ไปขุดหินมา ไปขุดหินมาก็นี่ ได้ลากมาตัวครับ มันโหลดแห้งเฮ็ดง่ายกับบ่ได้เครื่องกับพังก็นี่เงาเงามาก
แต่ว่าสร้างนะพุ่นเพิ่นว่าเพิ่นซ่อมกล่องซ่อมไฟให้แล้ว
แมนสอมสอมไฟสอมกล้อง
สอบจังได๋จังเบิดเป็นแสนเพราะว่าอีกแล้วนี่
เขาเอากองไปอบไหมครับวะ สองแสนกว่าครับสองแสนกว่า เขาว่าเอาเอากองไปอบสักสี่เดือนก็ว่า
เออ พ่อจะหาก็เลยมาช่วยดูนี่แหละครับว่าจะบ่มาดอกก็ไตมา มาวัด pressure ก็โอ้ยก็หู้ละบาดเนี่ยมัน pressure มันตั้งไว้หลายโพด อ้าวนี่วัดกันแล้วนะเมื่อกี้นี่ เออไอตัวนี้ได้ปกติแต่ลูกหลังนี่ครับ เจ็ดพัน พี เอส ไอ เออก็ลดให้แต่ลูกหน้าเนี่ย ได้ สี่พัน พี เอส ไอ อยู่แต่ตำแหน่งในการปรับโฟนะครับตรงนี้ ปรับไว้เยอะเกินแล้วก็แม็กซิมัมนี่ก็เยอะเกินนะ เนาะเสียวุฒิก็เลยทำให้รถเรามัน มันร้อน เออจุดนี้ก็เจอผิดปกติ สำหรับเครื่องก็มีเทอร์โบนะครับเทอร์โบนี่หลวมก็เลยทำให้โหลดควันดำหน่อยอยากให้เสียวุฒิเปลี่ยนเทอร์โบใหม่เนาะ
ครับผม
เออก็ไล่เช็คระบบอื่นนี่แหละครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวให้เปลี่ยนใหม่
น้ำมันเหลวเลย
<laughs>
นึกว่าตมครับผม
เออนี่สำคัญตรงนี้นี่โอ้เจเลบีแอลบอมี่ว่าท่านเปิดมั้งแล้ว เกือบมันเอาไปเฮ็ดเวียกว่า
เดี๋ยวเอวขาดนะครับ
เออเจเลบีเอวขาดก็จะได้ ให้ใส่เข้าไป
เบิ่งน้ำมันตัวเดินงามคัก
เหมือน <laughs> มาให้ดูลิก็มีแต่ขีดตม รถเซาไปแล้วว่าท่าน แต่ภาพรวมก็โอเคนะครับเสี่ยวุฒิเนาะ
ครับผม
เร็วแรงดีนี่ขนาดเราก็เลยให้พาเสี่ยวุฒิจูนเข้ามาให้อยู่ในระดับ ระดับ standby standard กลางๆไว้ก่อน ต่ำสุดนั่นแหละรถก็ยังแรงอยู่ เดี๋ยวถ้าได้เทอร์โบถือว่ามันเบาเลยเราค่อยปรับแต่งเข้าไปเอาเนาะ
ครับผม
เออบอกวิธีปรับไว้แล้ว นี่ครับทีมงาน
ทุกอย่างครับ
สวัสดีครับป๋า อบอุ่นครับนี่ก็เสียได้ไหนว่านอนทั้งสี่รถโกเบรุ่นไหนก็ป๋า
แปด
รุ่นแปด
ไปเบิ่งส่องแต่ ยูทูบ ด้วยครับ
อ่ารุ่นแปดรุ่นแปด พี่
ผมนี้ผม
พี่หัวหน้าไงครับมัน
ดูไหนดูมัน
เออ อายุหกสิบกว่ามันนุ่มก็ค่อยอีกโอ้ยไม่กินหยังดอกไม่จังมันนุ่มเถอะดอก <laughs>
นี่นี่เขาแต่ง
นี่เพิ่มความดันจังหน่อยมาแต่ว่าโอ้เออพอจะหาหน้าไปเอิ้นแต่ก็เอิ้นแต่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เอิ้นพ่อใหญ่มาสิบกว่าปีล่ะ เท่าไหร่ <laughs> ปิดเบรกกันตรงนี้นะครับ พี ซี สองร้อยขีดหกอืม โอเคโอเคจูนระบบเข้ามาได้เรียบร้อย ก็หลักๆก็คือมีแค่เปลี่ยนเทอร์โบเนาะเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ดีกว่า แต่ใช้ไปเดี๋ยวมันก็จะเกิดปัญหาภายหลัง โอเคนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันไฟหน้าครับสวัสดีครับผม